ตอนนี้นะฮะรถเบนซ์จากอิชิตันนะฮะอยู่นู่นนะฮะวันนี้เดินทางมาที่หาดใหญ่นะฮะมีผู้โชคดีนะครับได้เบนซ์ จี แอล เอ สองร้อย ครับวันนี้คันที่สิบสองนะฮะ
ร้อนร้อนเผ็ดเผ็ดต้องสู้ด้วย ถูกต้องแล้ว ดวงดีแน่ๆแจกโชคทั่วไทย คอนโดรถเบนซ์เงินก้อนใหญ่ก้อนเพชรเมื่อใด สู้ด้วยเย็นเย็น ร้อนร้อนเผ็ดเผ็ดสู้ด้วยเย็นเย็นครับขอบคุณมากเราเว้นของเรารู้มีอยู่อีกหนึ่งอย่างที่ไม่มีใครได้รู้นั่นคือคุณตั้นแจกทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนักสร้างจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่คุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ไม่สงบแจกมาตลอดนะครับและตอนนี้กำลังสร้างโรงเรียนตอนนี้ที่สุราษฎร์ธานีเสร็จแล้วที่ชัยยาโดยงบประมาณเกือบเกือบจะสิบล้านบาทนะครับพวกเราปรบมือให้กับคุณตันอีกสักครั้งนะครับนั่นคือสิ่งที่คุณตันตั้งใจทำให้เปรียบเสมือนกับขู่แฝดเพราะทำงานจับมือขู่กันมากับคุณตันเป็นพี่ชายที่น่ารักของผมนะครับพี่น้องเห็นพี่น้องก็จะรู้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณพงษ์นะครับ ตันนะครับ เชิญครับคุณพงษ์ครับ
สวัสดีครับ เราเชิญผู้โชคดีมาเลยดีไหมครับ
วันนี้มีผู้โชคดีมา
ไม่รู้นั่งอยู่ตรงนี้ป่ะครับ
ครับพี่น้องปรบมือดังๆสักครั้งครับ เดี๋ยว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 ดูได้ว่าตัวเองนี่ยังตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นใจเย็นเย็นใจเย็นมานี่มามาแกแกลงมา มากับแกมานี่ลงเออ ให้กูหนังกันหรอกนะ ทำงานอะไรครับ ทำงานโรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลสมิติเวช อ๋อที่กรุงเทพแล้วครับอยู่ที่ไหนครับ อ๋อเป็นได้เมียกรุงเทพครับพี่รองพี่รองแล้วพี่รองแล้ว
ฮะ
โอ้
ยังไม่ได้ไปเลยนะใช่ใช่
พี่น้องครับตึ้งแมนว่าเราจะไม่ได้ปรบมือกำลังใจให้กับคุณพงษ์ดังๆสักครั้งครับกับความโชคดีและก็ขอบคุณคุณตันเป็นอย่างสูงขอบคุณ
ได้เงินแล้วเอาไปทำอะไรครับสิ่งแรกไปทำอะไรครับ ใช้หนี้ครับ มีหนี้เยอะเลยครับ ครับผม เท่าไหร่ครับ ประมาณหนึ่งล้านครับ
โอ้
โอ้
นี่ก็หมดหนี้เลยสิใครก็ไม่จะเทรนต่อเดียว ครับ
ใครจะเป็น สักขีพยานแล้วหรือครับพี่เอกครับ นี่ครับรหัส
ศูนย์สอง เจ็ด อ๋อ ศูนย์สองเจ็ดสี่ปรบมือดังๆอีกสักครั้ง
ได้เป็นมูลค่าสองล้านเก้าหมื่นบาทครับ ครับผม มอบเลยครับ มีคอนโดวันที่เจ็ดเมษายนอีกสิบห้าล้าน
คอนโด
คอนโด
สิบห้าล้าน
ห้าล้าน
เดี๋ยวคุยทำน้ำถมขึ้นมาแจกกันเลย
นายสมพงษ์สังสิริครับมาจากอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาครับตัดทิ้งไปสามครั้งครับผมไม่รับสาย
อ้าวทำไมครับ
ไม่ไม่ไม่ทราบว่าเบอร์ใครครับเสร็จแกก็โทรมาอีกรอบหนึ่ง ผมตัดสินใจรับเลยครับแกถามว่า คุณคุณผู้โชคดีผมก็งงครับโชคดีอะไรคุณได้รถเบนซ์ หรือจะเอารถกระบะว่าผมเนี่ย <laughs> คุณเอารถกระบะไปฮะ ผมก็ ครับผมจะเอาเบนซ์ครับมา ตื่นเต้นครับ คือว่าน้ำตาไหลเลยครับผมผมมีภาระเยอะครับ
ทำทำอะไรเอ่ย
ทำที่โรงพยาบาลสมิติเวช
อ๋อทำอ๋อทำอะไรครับ
ศรีนครินทร์ ขับรถพยาบาลอยู่ครับ
ตะกี้บอกมีภาระเยอะ
ภาระเยอะครับ
ทำไมอะครับเกิดอะไรขึ้น
คือแฟนก็ไม่ได้ทำงานครับ ผมทำงานคนเดียวกู้กู้สหเงินสหกรณ์มาครับผมคนเดียวหกแสนครับ แฟนอีก สามแสนกว่ากู้เงินมา เปิดร้านขายเสื้อผ้าครับผมรู้สึกผมตื่นตันมากเลยผมยกภูเขาออกจากอกครับ
ที่ผ่านมานี่ชีวิตเป็นไงบ้างครับเล่า
แย่ที่สุดครับแย่มาก
ทำไมอะเล่าให้ฟังนิดนึง
ๆมัน มันไม่มีเงินเดือนไม่พอครับมันเงินเดือนเหลือเดือนสามพันเนี่ย ไม่พอกินไม่พอใช้ครับ
ลูกเรียนอยู่ด้วยฮะ
ครับส่งลูกเรียนนะครับ
สองล้านเก้าหมื่น
ครับ
จะเอาไปทำอะไรครับ
ผมก็ไปปลดหนี้ครับ ปลูกบ้านครับ เพราะบ้านยังไม่มีตอนนี้
ฮะ
ครับผม มันมันทำงานเงินไม่เหลือใช้ครับใช้หนี้ใช้สินก็อย่างเดียว เรื่องอื่นมันไม่มีผมมีหนี้มีสินภาระคนเดียวครับเครียดก็ต้องสู้ ตีห้าครึ่งผมก็ตื่นแล้วครับรีบไปทำงาน
นี่เป็นยังไงบ้างฮะรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจครับ ถ้าไม่มีหนี้สินผมก็เก็บไว้ครับ
ฮะ
นี่มันมีหนี้สินอยู่ เดือนเดือน ไม่พอครับ
แล้วกับภรรยานี่สู้อะไรกันมาเยอะไหมครับ
กัดฟันทุกมาเลยครับ มีร้อยก็แบ่งคนละครึ่งครับมามาก็ มีอะไรกินด้วยกันครับ มีท่านกินเท่านั้นครับ แต่มีวันนี้ผม เขาคงชีวิตคงดีขึ้น กว่าเดิมครับ ยังไงก็หมดหนี้ก่อนแค่นั้นนะครับ จะไม่ทำอีกแล้วหนี้สิน
ส่งไปนี่เป็นรสชาติอะไรครับ
ดั้งเดิมครับ
ที่ไหนครับฝานี้
ซื้อที่โรงพยาบาลเซเว่นที่โรงพยาบาล
อ๋อ
ผมก็ขอบคุณคุณตันมากๆที่ ผมได้ปลดหนี้วันนี้ ขอขอบคุณมากครับ
ที่อยู่ในภาคใต้
ก็สู้ด้วยกันมาก็ทนค่ะ
มาทำพิธีสวดยักษ์
ไม่เป็นไรก็ ให้กำลังใจกันมาตลอด
และตอนกลางคืนกับเสิร์ตครั้งแรก ที่วัดผาแก่ครับเพื่อเป็นการบูชา
ขอบคุณเขามากค่ะที่แบบพามาถึงวันนี้
ตายายโนรา และขอเชิญพี่น้องทางภาคใต้
จริง อยากให้เขาได้พักบ้างเขาทำงานเยอะมากแล้วร่างกายเขาสุขภาพก็ไม่ค่อยดีช่วงนี้ก็
ไปร่วมชมภาพยนตร์เรื่องเสิร์ช เป็นภาพยนตร์ที่กลางแปลงที่ใช้ในระบบดิจิตอลระบบเสียงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ
ดีใจ ครอบครัวก็ น่าจะดีขึ้นกว่าเดิมมากอะไรเงี้ย
พี่น้องไปชมก้อนที่จะได้ชม
ขอบคุณเขาค่ะ
อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติเราให้ทัน